มื้อนี้เฮ็ดเค้ก ชิฟฟ่อนมาค่ะ
อ่าเค้กชิฟฟ่อน
ไม่มีหน้าค่ะ
โอ้
ไม่ต้องการหน้าค่ะเพราะหน้าเราสวยอยู่แล้วเราไม่ต้องการแต่งหน้าเด้อค่ะเด้อเอาแบบนี้แล้วกินบ้านๆค่ะ
อ่า โอเคค่ะ โอ้
สวัสดีค่ะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะวันนี้ เฮ็ดอาหารมาสู่น้องกิน น้องบ่รู้ว่าเฮ็ดอิหยังมาค่ะมาเบิ่ง อาการน้องว่าสิเป็นจั่งใด ตามมาตามมาค่ะ นี่จ้า
โอ้
จุดมาปิกนิกมาปิกนิก
ปาดหอบของมาเองเลยเหรอคะ
มา จ้า
โอ้โห
ฝนตกกินข้างนอกก็ได้กินในบ้านน้องเลยวันเนี้ย
โอ้ยได้เลยค่ะอยากกินอาหารขอบคุณนะคะมาเวลาดีเลยบ่ายสองเจอกันเอ้ยมื้อกลางวันนะคะ
ไป จ๋าไปทำเต็มร้อยนั่นน่ะไม่ใช่เต็มร้อยเต็มพันเลยนะทำอาหารมาเนี่ยเพื่อน้องโดยเฉพาะ
โอ้โห โอ้โห
เพื่อน้องคนเดียวเพื่อเธอคนเดียวเท่านั้น
โอ้ยโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่บ่ได้
<laughs> เดี๋ยวให้ดูอากาศข้างนอก มา
กินข้าวจ้ากินข้าวกันมื้อนี้ มาปิกนิกบ้านน้อง
อืม โอ้โห ดูนะคะเมนูที่พี่แมว
มาปิกนิกบ้านนอก
ห่อมาเองมาบ้านน้อง
จ้า
โอ้โห
อากาศบ่ดีก็ได้กินในบ้านมาสิไปกินนอกบ้าน
โอ้โห
เปลี่ยนแผนโดยฉับพลัน
ค่ะ อ่าฮะแล้วทำไมวันนี้ถึงพูดภาษาอีสานคะเนี่ยฮะ
เพราะเป็นคนมาจากชัยภูมิค่ะ
ทุกที อำเภออะไรคะ
ปกลิ้นแข็งอำเภอภูเขียว
อ๋อ
พูดทีไรตกทุกทีตกอีสาน
โอเค <laughs> เออว่าทุกทีทำคลิปที่ผ่านมาจะเป็นภาษาไทยชัดเจนที่
วันนี้จะพูดอีสานต่อไปจะพูดอีสานด้วยค่ะเด้อ
แบบ โอเคค่ะอ่ะกินให้ดูหน่อยอยากรู้ว่ากินยังไงบ้างคะเพราะว่าแต่ละคนทำเมนูแล้วก็วิธีการกินแตกต่างกัน
โอเค
อืม ค่ะ
อีชาลีจะกินอย่างนี้นะคะห่อก่อนนะคะ
อ่าใช้ผักสลัดเนาะ
สลัดแล้วก็
นี่
อันนี้เขาเอิ้นยังก็ค่ะสไลด์มันบ่ค่ะ
อ่าค่ะสลัดตามสไตล์แบบเกาหลีใช่ไหมเพราะว่า
สลัด โอเค น่าจะประมาณนั้นค่ะน้อง
ค่ะ เขามีทั้งกิมจิแล้วก็มีอันนี้คือ
เอาอันนี้เอา
อะไรนะ
ปลาแซลมอนจากโรงงาน
ปลาแซลมอน ดองซีอิ๊วปลาแซลมอน
สดๆจากโรงงานนะคะทำเองค่ะ
ค่ะ จากที่ทำงานนะคะดองมา
เอาข้าวใส่หน่อยหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะแล้วโห
กินสไตล์ใครสไตล์มันเด้อค่ะเด้อ
น่ากินมาก ค่ะห่อแบบนี้
พอแบบนี้เรากินเลยค่ะ
อืม
เอาใส่ปากหยำเลยค่ะที่ไหน
เออ โห น่ากินมากอืม เป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อย
ทำเองกินเอง
ทำเองกินเอง
นะ ดองซีอิ๊วเองหั่นเองทุกขั้นตอนเลย เออวันนี้ไม่ต้องมาทำให้ดูนะ
อยากกินหวานกินเค็มก็จัดเองค่ะมือหนักมือเบา
อ่า ค่ะ
ใครชอบหนักก็จัดหนักใครชอบเบาก็จัดเบาค่ะ
นะ เออ ทำไมส้มตำกับไอ้กิมจิมันคือเข้ากันแท้
เอามาโอ้คนอีสานขาดไม่ได้ค่ะส้มตำต้องมี
ใช่ไหม
คนเกาหลีมีกิมจิแล้วก็มีส้มตำเด้เนาะ
ใช่ไหมเป็นเครื่องเคียงคู่กัน
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ผักพร้อมส้มตำพร้อมกิมจิพร้อมค่ะ
มากินนี่นะคะ
อ่ะ ชิมกินให้ดูทุกอย่างเลยค่ะ
จ้ะ อร่อยค่ะ
จริงๆในความหนึบหนับของกุ้ง
บ่ต้องเอาซีอิ๊วของตั้งประเทศเอาซีอิ๊วไทยเลยค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
แอมเอเชียมีขายค่ะ
อืม
ลองดัดแปลงเอาค่ะ
โอเคค่ะก็คือน้ำซีอิ๊วก็เข้าซึมเข้าตัวกุ้งเหมือนกัน
ดัดแปลงเอาค่ะคนไทยสไตล์ไทยค่ะ
อร่อย อืม ค่ะรสชาติดีเหมือนกันใช่ไหมคะตากล้องค่ะทุกทีคอยถ่ายรูปให้พี่แมววันนี้มากินอาหารด้วยกับพี่แมวขอบคุณนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้
จ้า
<laughs> กินเต็มที่โอ้ยลาปากแล้วอยู่ๆก็ได้กินของฟรีขอบคุณค่ะ
กินที่
<laughs> โอ้ น่ากินมากค่ะส้มตำก่อนนะ มันจะเซ็ง มาก ข้าวญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่นข้างหน้า หุงนานไหมคะ
ไปกับไปร้านเนาะใส่ยังก็
อืม
ตาเอามันเด็ดก็คือโอเคแล้ว
อืม อืม ส้มตำอร่อยพี่ อืม อย่างนี้เลยแซ่บอยู่นานก็ไม่มีปัญหาตำมาตั้งนานแล้ว
เจมจิ เฮ็ดเมื่อวานนี้ยังบ่เปรี้ยวปานใด
อืม
ไว้จักหน่อย
อืม
แต่ก็โอเคอยู่
อืม
กินผู้เดียวบ่อร่อยต้องหาหมู่กิน
อืม
ยิ่งอยู่ต่างประเทศก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว
อืมอืม อร่อย
พามา
อืม
แซ่บเนาะ
ปลานุ่มมาก
ที่ว่าเอา กุ้งเด้งดึงเด้งดึงเนาะ
อืม เนี่ยปลาแซลมอนจะมีความสดแล้วก็ พอดองซีอิ๊ว รสชาติดีค่ะ
เนาะ
อร่อย
ซีอิ๊วไทยเด้อค่ะเด้อ
อืมอร่อยค่ะยังไงก็คือความเค็มได้พอดีไม่เค็มเกิน อืม ยังไงส้มตำอาหารอีสานของเราต้องมีเนาะ
ขาดก็ได้ค่ะเครื่องเคียง
อืม อืมอืม
<laughs> เครื่องเคียงเด้อค่ะเด้อ ส้มตำ
โหน่ากินมาก มองเห็นไหมคะเนี่ยสุดยอด ว้าว อืม อืม
ตีได้เด้อน้องตีได้เด้อ
อืม
หลังกล้องหลังหน้ากล้องตีได้ตลอดค่ะ
อืม อืม อร่อยทุกอย่าง กิมจิ ว้าว อืมผักกาดดอง
เดี๋ยวข้างหน้าจะเฮ็ดไอ้ ปน มาสู่กินเด้อกับมันก็ส้มผัก แบบอีสาน
อืมโอเคค่ะ
มื้อนี้น้องเป็นหนูทดลองยาค่ะอาหารสไตล์แบบนี้
กิมจิได้ <laughs> อืมกินได้ค่ะ ชอบส้มตำอร่อย กุ้งดองซีอิ๊วว้าวสีสวยมาก สีสวยมากดูนะคะโห
เด้งดึงเด้งดึงเดียว
ยอด
ใส่ซีอิ๊ว
กันนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอาหารคาวก็คือกินเกลี้ยงหมดเลยนะคะ
ตามด้วยของหวานค่ะ
พวกเราบ้านอยู่ใกล้กันค่ะ พี่แมวเอาอาหารมากินที่บ้านนะคะ แล้วก็เมนูเมื่อกี้อร่อยที่สุดก็คือปลาแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ ชอบมาก แต่พี่แมวชอบอะไรนะ
ชอบทุกอย่างค่ะ
ค่ะแต่กุ้งอร่อยที่สุดเนาะ
มักทุกอย่างค่ะหอยแข็งเด้งดึงเด้งดึงกุ้ง
เนาะ
นี่ต่อด้วยของหวานค่ะ
ก็คือเป็นเค้กชิฟฟ่อนนะคะ
เค้กค่ะ
แป้งอะไรนะที่แป้งอเนกประสงค์ใช่ปะ
แป้งอเนกประสงค์ไม่ต้องเอาเองสไตล์ใครสไตล์มันค่ะ
อืม ค่ะทำกินเล่นเฉยๆเราก็ไม่ได้เน้นอะไรเนาะว่ากินกับกาแฟหรือว่าชาก็ได้เนาะในวันนี้ฝนตกนะคะ
จ้ะ
ก็กินเค้กอยู่ที่บ้านมีเพื่อนมาหา
<laughs>
<laughs> บ้านอยู่ใกล้กันค่ะ ก็เลยโชคดีมีเพื่อนคนไทยด้วยกันนะคะ
มาชนเราชนชนเด้
โอ้ยเค้ก <laughs> ไม่ต้องเมาไปไหนค่ะ